เรื่องของการเลือกตั้งกกต.เนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วนะวิธีการรับสมัครการเลือกตั้งเป็นสวนั้นต้องทำแบบไหนกลุ่มไหนสมัครได้บ้างอาชีพไหนสมัครได้บ้างแล้วก็วิธีการรับสมัครเนี่ยรับสมัครแบบไหนนะคะใครที่สนใจเข้าไปดูได้นะคะในเว็บไซต์ของกกต.แต่ว่า
อืม
เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วเนาะของการทำงานสวชุดเก่า
อืม อา
แล้วก็จะมีการคัดเลือกเป็นสวชุดใหม่เข้ามาทีนี้มาดูกันค่ะว่ากกต.เนี่ยเขาประชาสัมพันธ์วิธีการรับสมัครรับเลือกเป็นสว
ครับ อืม
ย้ำนะคะว่า สามารถสมัครได้เพียงกลุ่มเดียวแล้วก็อำเภอเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่สามารถถอนใบสมัครได้นะถ้าสมัครไปแล้วไม่สามารถถอนได้
อา ครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะกกต.บอกว่าใครที่จะไปสมัครสวเนี่ยต้องแจ้งเอกสารหลักฐานประกอบการรับสมัครซึ่งมีทั้งหมด10อย่างนะคะ10อย่างต้องฟังค่ะ1ก็คือแบบใบสมัครที่เรียกว่าแบบสว2แล้วก็แบบข้อมูลแนะนำตัวแบบสว3นั่นเองแล้วก็ยังมีแบบหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์หรือว่าทำงานในกลุ่มที่สมัครคือต้องมีพยานรับรองอย่างน้อยเนี่ย1คนพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนผู้รับรองด้วยสมมติดิฉันจะสมัคร
อืม อา
คุณต้นเป็นเพื่อนคุณต้นต้องสามารถรับรองดิฉันได้
รับรองอืม
แล้วก็ต้องนำหลักฐานของคุณมาด้วยนะคะยืนยันว่ามีตัวตนจริงนะ
อืม ครับ
แล้วก็ตามด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคนที่สมัครสำเนาทะเบียนบ้านรูปถ่ายหน้าตรงขนาด 8.5 8.5 คูณ 13.5 เซนติเมตรนะคะจำนวน2รูปใบรับรองแพทย์หลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะที่ยืนยันว่าเกิดในอำเภอที่สมัครหรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือว่าอาจจะเคยหรือว่าทำงานในอำเภอที่สมัครติดต่อกันเนี่ยไม่น้อยกว่า2ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่ไม่เกิน2ปีไม่ได้นะคะสมัครไม่ได้หลักฐานอื่นๆยังมีนะคะอย่างเช่นหลักฐานการลาออกจากข้าราชการหลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุลหลักฐานแสดงตนว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามอันนี้สำคัญค่ะ
ครับ อืม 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 อา ครับ
แล้วก็ยังมีค่าธรรมเนียมการสมัคร 2,500 บาท
อืม
จะเป็นเงินสดก็ได้หรือตั๋วแลกเงินก็ได้หรืออาจจะเป็นแคชเชียร์เช็คและแต่กรณีไปนะคะโดยการขอรับสมัครเนี่ยผู้ประสงค์จะสมัครเลือกตั้งเป็นสวสามารถนำบัตรประชาชนของท่านหรือว่าหลักฐานแสดงตนเนี่ยไปขอรับแบบใบสมัครแบบข้อมูลแนะนำตัวและแบบหนังสือรับรองได้ที่สำนักงานทะเบียนอำเภอทุกแห่งและสำนักทะเบียนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะใครที่สนใจ
อืม อืม
ที่คิดว่าตัวเองสามารถที่จะทำงานได้เป็นสวนะ
อา ใช่
ไปสมัครได้เตรียมอุปกรณ์เตรียมเอกสารให้พร้อมค่ะ
ครับ เอกสาร นะครับเขาจะแบ่งครั้งนี้เขาแบ่งเป็น20กลุ่มอาชีพ
ค่ะ
แล้วคนที่สมัครเนี่ยก็จะต้องอายุ40ปีขึ้นไปนะครับอย่างพี่กบเนี่ย
ค่ะ
สามารถสมัครได้แล้ว
ได้ ใช่จ้า
นะครับ
แต่ว่าคุณสมบัติในการบริหารประเทศอาจจะไม่มี
<chuckles>
<laughs> อันนี้ก็
อ้าว
ต้องดูตัวเองด้วยนะต้องดูด้วยนะว่าเป็นคนที่แบบมีใจรักด้วยมีความรู้ความสามารถแล้วก็
ต้องดู มีความรู้ความสามารถด้วย อืม
สามารถที่จะไปช่วยงานได้แบบนี้แหละ
เหมือนแลกชีวิตตัวเองทำงานเพื่อประเทศชาติได้นะเออ
ถูกต้อง มันก็ต้องเสียสละตัวเองด้วยนะ
ใช่ อืม
ไม่ใช่แบบไป โอ้ยฉันจะเอาตำแหน่งอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้นะ
อา ใช่
เดี๋ยวทัวร์ลงนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยโซเชียลเยอะ
<chuckles> เออ ใช่
คุณจะทำอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะเป็นหูเป็นตาประชาชนทั้งประเทศนี่แหละ
เออรู้หมดเลยเออ นะครับ
การันตีได้เลย
อืมนะทีนี้การสมัครรับเลือกสวเนี่ยพอกกตเขาประกาศวันรับสมัครแล้วเรียบร้อยเนี่ยใครที่อยากจะสมัครนะครับก็เตรียมเอกสารที่พี่กบบอกไปเนี่ยเอกสารใบสมัครหลักฐานต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมณสถานที่สมัครที่ทางผู้อำนวยการเลือกตั้งระดับอำเภอเขาจะประสงค์จะสมัครกำหนดไว้ซึ่งเดี๋ยวเขาจะกำหนดว่าอ่ะ
อืม
ถ้าคุณอยู่อำเภอนี้เดี๋ยวคุณต้องไปสมัครที่นี่นะครับพอยื่นสมัครรับเลือกแล้วเนี่ยนะครับผู้สมัครจะได้รับใบสมัครรับเลือกเป็นสวไว้เป็นหลักฐานซึ่งผู้สมัครก็สามารถอย่างที่บอกไปได้กลุ่มเดียวอำเภอเดียวและจะถอนการสมัครไม่ได้นะครับ
ไปสมัครที่ไหน ค่ะ อา ค่ะอา